ใหม่ ยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรฟ้าทลายโจร
รังนกดอกบัวคู่ เนื้อเยอะเต็มคำ อร่อยกลมกล่อม ดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน
มาไว
ใส่ใจ
ไม่มากเรื่อง ครบทุกประกันภัยรถยนต์จากทิพยประกันภัย
อ่ะมาต่อคุณผู้ชมค่ะ Talk of the Town วันนี้นะคะ
ครับ
โดยเทศบาลนครและเมืองพิทิพย์ค่ะ เขาจะพาไปที่จังหวัดสกลนคร
ครับ
อ่ะไปดูดีกว่าว่าที่นั่นมีอะไรดีบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับทีมและ Talk of the Town ในโครงการท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับนายกเล็กโดยสมาคมเทศบาลนครและเมืองค่ะ ตอนนี้ทิพย์ปักหมุดอยู่ที่หนองหานค่ะ ด้านหลังทิพย์นี่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ และที่นี่ก็คือเทศบาลนครสกลนครค่ะ เราก็จะมีไกด์กิตติมศักดิ์เช่นเคยค่ะ นั่นก็คือท่านนายกเล็กนครสกลนครค่ะ วันนี้ท่านจะพาพวกเราไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนั้น ตามไปหาท่านกันก่อนเลยค่ะ แล้วตอนนี้ทิพย์ก็อยู่กับท่านเจ้าบ้านนครสกลนครแล้วค่ะ ท่านนายกโกมุตทีฆธนานนท์นายกเทศมนตรีนครสกลนครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แหมมาถึงนครสกลนครทันทีท่านก็พาทิพย์มาที่วัดซึ่งเป็นวัดประจำสกลนครใช่ไหมคะ
ครับ วัดพระธาตุเชิงชุมนี่เป็นวัดประจำจังหวัดสกลนครเป็นอารามหลวงนะครับ ที่มีพระธาตุเชิงชุมอยู่ พระธาตุเชิงชุมก็จะมีรอยพระพุทธบาทสี่พระองค์
ค่ะ
แล้วก็ตำนานก็บอกว่าสร้างมาพร้อมๆกับพระธาตุพนม เป็นพระธาตุพี่พระธาตุน้องอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นวัดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านเลย
ใช่ครับ เทศบาลนครสกลนครเนี่ยเราไม่มีหลักเมืองนะครับ
ค่ะ
เราถือว่าพระธาตุเชิงชุมเนี่ยเป็นหลักเมืองของเทศบาลครับกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาวันสำคัญอะไรต่างๆ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมาทำอยู่ที่นี่ และในโบสถ์เนี่ยจะมีหลวงพ่อพระองค์แสน ซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากครับ ขอพรส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จเป็นหลักเลยครับ
ส่วนใหญ่ขอเรื่องอะไรคะนายก
ก็ทุกอย่างครับ จัดงานเนี่ยมีอุปสรรคลมมาฝนจะมาเลยยกมือกราบขอท่าน หลังงานเสร็จฝนถึงตกท่านก็ให้
ได้ทุกเรื่อง
ได้ครับ
โอ้โห
ผมแขวนแขวนเป็นประจำครับ
ทราบว่าแถวๆนี้ท่านนายกทำตลาดด้วยใช่ไหมคะ
ครับถนนด้านหน้าเนี่ยเราส่งเสริมเป็นตลาดผ้าคามนะครับซึ่งสกลนครเนี่ยจะว่าเป็นคามโลกก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่เอาต้นคามมาย้อมผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่มให้กับประชาชนมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถนนด้านหน้าเนี่ยเราจะปิดช่วงบ่ายสามโมงถึงสามทุ่มในวันเสาร์อาทิตย์ผ้าคามนี่ในสกลนครไม่แพงนะฮะใครมาเที่ยวน่าจะถือติดมือเป็นที่ระลึก
แบบ ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ มีทั้งผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอผ้าไปตัดเสื้อผ้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปทำจากผ้าคาม
อืม ค่ะ หรือว่าใส่สูทหล่อๆแบบนายกได้เลยนะ เป็นพรีเซนเตอร์ของสกลนครเลยนะคะนายก
ขอบคุณครับ
มาถึงเมืองสกลนครทั้งทีเนี่ยค่ะ ที่เที่ยวเด็ดๆมีอะไรบ้างคะนายก
วัดพระธาตุเชิงชุมที่เรายืนอยู่นี่วัดป่าสุทธาวาส
วัดป่าสุทธาวาสนี่ก็คือเรื่องของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นอยู่ที่นั่นด้วยครับ
โอ้
แล้วก็จะมีที่สวนสมเด็จย่าเป็นที่ออกกำลังกายเป็นที่พักผ่อนนะครับ
อืม งั้นวันนี้ต้องขออนุญาตติดตามไกด์กิตติมศักดิ์ไปเที่ยวทั่วสกลนครเลยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับและยินดีต้อนรับสู่สกลนครครับ
ค่ะ โอ้ยขอบพระคุณค่ะนายกตุ้ย
ครับ
นายกคะวัดป่าสุทธาวาสค่อนข้างร่มรื่นมากเลยค่ะ แล้วก็สัปปายะ ที่นี่ก็คือเป็นที่ปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวัดป่าสุทธาวาสแห่งนี้ที่เราอยู่นี่นะครับเป็นวัดอารามหลวงสายธรรมยุทธ์นะครับที่หลวงปู่มั่นได้มาจำพรรษาที่นี่แล้วก็มรณภาพที่นี่นะครับโดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างนะครับแต่ภายในพิพิธภัณฑ์จะมีเครื่องอัฐบริขารของใช้อะไรของหลวงปู่มั่นที่สะสมได้จากประชาชนจากวัดต่างๆแล้วก็เอามารวมเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นที่นี่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งของสกลนครเราครับ
ค่ะ ค่ะ
ในในส่วนวัดนี้อยู่ในเขตเทศบาลนครสกลนครนะครับ
ค่ะ
เวลาวัดมีงานมีอะไรทางเทศบาลเราก็มาร่วมสนับสนุนเรื่องความสะอาดเรื่องการจัดระเบียบอะไรต่างๆเราก็มาดูแลสนับสนุนอยู่ที่นี่เป็นประจำครับ
อืม ค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าคุ้นเคยกับเทศบาลแล้วก็วัดป่าสุทธาวาสเป็นอย่างดี
ครับผมครับ
ค่ะ
จุดนี้อยากพาคุณทิพย์มาดูนะครับเป็นจุดที่ทางเทศบาลเราสนับสนุนโครงการ ให้ชุมชนได้ฝึกอาชีพได้มีรายได้นะครับ ซึ่งมันมีหลายประเภท แต่ชุมชนนี้เขาเลือกที่จะฝึกอาชีพในทำดอกไม้จันทร์และทำพวงหรีด
ภายในเทศบาลที่นายกดูแลอยู่มีทั้งหมดกี่ชุมชนคะ
ทั้งหมด ห้าสิบสอง ชุมชนครับ
ห้าสิบสอง ชุมชนแล้วเราดูแลเรื่องของการให้ความรู้ให้วิทยากรมาดูแลเรื่องของอาชีพเนี่ยกี่อาชีพด้วยกันนะคะ
ก็ส่วนใหญ่ทางชุมชนเขาจะรวมกลุ่มกัน แล้วก็จะเสนอมาผ่านทางกองสวัสดิการสังคม เราก็จัดหา
อืม
วิทยากรจัดหาอะไรลงมาให้
เราดูแลเรื่องของประชาสัมพันธ์หรือช่องทางจัดจำหน่ายให้ด้วยไหมคะ
ครับ เราก็สนับสนุนส่งเสริมส่วนนี้ด้วยครับ
ค่ะ พี่ป้อมคะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนแรกที่เรารวมกลุ่มกันแล้วกว่าจะได้ฝึกอาชีพกันเนี่ยเราทำยังไงบ้างและประสานงานกับทางเทศบาลยังไงบ้าง
เริ่มแรกก็มีแนวคิดกันว่าอยากจะตั้งกลุ่มอาชีพ เราก็ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลชุมชนอยู่ว่าจะทำยังไง ทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำในเรื่องของการเขียนโครงการ ตั้งกลุ่มไปแล้วก็ของงบเพื่ออบรมให้ความรู้สมาชิกที่สนใจนะคะ
ค่ะและเรื่องอื่นๆท่านนายกเราดูแลชุมชนเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
ท่านนายกจะดูแลทุกเรื่องนะคะอ่าอย่างเช่นในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ในเรื่องส่งเสริมอาชีพ ปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะ
ค่ะ
ดูแลหมดครบวงจรค่ะ
แล้วนอกจากเราดูแลเรื่องของอาชีพส่งเสริมอาชีพแล้วค่ะนายกเราดูแลด้านอื่นๆไหมคะอย่างเช่นสุขภาพผู้สูงอายุแบบนี้
ในเรื่องของผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง เราก็มีทีมงานที่ออกไปดูแลที่บ้านอะไรพวกนี้ตั้งเป็นจิตอาสาทั้งเครื่องกายอุปกรณ์ทั้งเตียงอะไรต่ออะไรเราก็พยายามจัดสรรให้ทางผู้ที่ต้องการยืมไปฮะนอกจากในเรื่องของชุมชนแล้วนะครับ ในเรื่องของการออกกำลังกายเราก็มีสวนสุขภาพที่ร่มรื่นให้ชุมชนได้ออกกำลังกายทั้งภาคเช้าภาคบ่ายและภาคเย็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนไปชมที่ที่สวน
โอ้โหงั้นต้องรีบตามนายกตุ้ยไปเลยค่ะเกาะท่านนายกไปเลยค่ะ นายกตุ้ยค่ะตรงนี้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยแล้วก็สะอาดสะอ้านมากนะคะ
ครับสวนที่เรายืนอยู่นี่นะครับเป็นสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นะครับหรือสวนสมเด็จย่า
ค่ะ ค่ะ
สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับและที่เห็นข้างหลังนี่เป็นหนองหานนะครับกว้าง เจ็ดหมื่นแปดพัน ไร่นะครับเป็นหนอง้น้ำใหญ่อันดับสองของประเทศอันดับหนึ่งของภาคอีสานครับอยู่ติดกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สวนแห่งนี้ทั้งสามแห่งนะครับทั้งสวนแม่สวนลูกอยู่ในการดูแลของเทศบาลนะครับทั้งเรื่องต้นไม้เรื่องความสะอาดเรื่องระเบียบอะไรต่างๆอีกจุดหนึ่งที่เราได้รับอนุมัติจากกรมธนารักษ์เป็นพื้นที่ประมาณสิบเอ็ดไร่ที่เราจะทำเป็นศูนย์เรียนรู้แบบมีชีวิตของ
โอ ค่ะ อืม ค่ะ
ที เค Park เพราะถนนบริเวณนั้นมีโรงเรียน สามสี่ โรงเรียนอยู่ตรงนั้นมี ที่ออกกำลังกายสนามกีฬาเล็กๆให้เด็กได้ออกกำลังกายเป็นศูนย์รวมในบริเวณนั้นครับ
โอ้ท่านนายกคะยี่สิบกว่าปีที่ท่านทำงานให้กับนครสกลนครมามีอะไรที่ท่านทำให้ครองใจประชาชนได้ขนาดนี้บ้างคะ
ที่ผมภาคภูมิใจก็คือเจ้าหน้าที่พี่น้องในเทศบาลให้ความร่วมมือในการพัฒนาในการดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชนส่วนการพัฒนาด้านอื่นๆโครงสร้างพื้นฐานหรืออะไรต่างๆเราก็ทำไปตามอำนาจหน้าที่ตามงบประมาณที่เราได้รับจากปีนี้ไปนะครับเราจะมาเน้นเรื่องสุขภาพของชุมชนถนนหนืทางก็จะเลยมาเน้นเพิ่มมากขึ้นคือสุขภาพชุมชน
อ ม ท้ายที่สุดนี้นายกส่งเสริมการท่องเที่ยวเองด้วยอยากให้นายกเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวนครสกลนครอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับงานประเพณีหลักของเทศบาลของจังหวัดสกลนครคืองานออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งและแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานอยู่ในช่วงเทศกาลออกพรรษาอันหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนมาก็คือแห่ดาวซึ่งมีแห่งเดียวในประเทศไทยในวันคริสต์มาสนะครับมีดาวประดับอยู่บนรถนะครับแล้วก็แห่ไปตามถนนต่างๆนะครับอยากเชิญชวนมาร่วมแห่ดาวคริสต์มาสด้วยครับ
ค่ะ อืมค่ะ เรียกว่าเป็นพหุวัฒนธรรมเหมือนกันนะคะนายกค่ะเราก็มีทั้งพุทธแล้วก็คริสต์ด้วยใครอยากมาดูดาวบนดินนะคุณผู้ชมมาได้ที่สกลนครค่ะแล้วก็งานแห่ปราสาทผึ้งด้วยนะคะหาชมได้ยากจริงๆค่ะมีเฉพาะเทศกาลที่สกลนครนะคะ
ครับ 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 ถ้าวางแผนจะมา ออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้งโทรมาที่เทศบาลก่อนได้นะครับจะได้จองที่นั่งจองสถานที่ไว้ให้
โอ้โหเป็นไงคะนายกตุ้ยต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณท่านนายกตุ้ยมากๆเลยนะคะที่พาพวกเราเที่ยวสกลนครกันแล้ว Talk of the Town ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์หน้าเราจะไปเช็คอินที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ทิพย์และนายกตุ้ยต้องลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
มาคุณผู้ชมค่ะประกาศรายชื่อผู้โชคดีกันหน่อยนะคะ สายถล่มทลายมากแต่ได้แค่สองท่านค่ะ
โอ้โฮ สุดๆ
ท่านแรกคุณสมคิดจากชลบุรีนะคะ ท่านที่สองคุณยงสิริจากจังหวัดพิจิตรยินดีทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ครับแม่น่าจะส่งให้นะฮะพระหลวงพ่อเงินรุ่นเจ้าสัวเทพประธานพรจากวัดท้ายน้ำจังหวัดพิจิตรนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะอ๋อติดต่อกลับมาด้วยนะคะ
เอ
ติดต่อกลับมาที่เบอร์เดิมนะคะ
อ
ทางรายการเราจะไม่ติดต่อไปเพราะเดี๋ยวกลัวท่านจะคิดว่าเป็นมิจฉาชีพอ่า
เออนะฮะท่านผู้ชมฝากกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติกันหน่อยนะครับก็จะจัดในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะฮะที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยในงานเนี่ยก็จะมีพิธีมอบรางวัลปูชนียบุคคลด้านภาษาไทยนะฮะแล้วก็จัดนิทรรศการแสดงประวัติผลงานของผู้ได้รับรางวัลด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ไปหมดเวลาแล้วค่ะ เจอกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ